ตามดิฟัง
เพื่อนมาลีเอาเพื่อนมาลีเอาเพื่อนมาลี
กระจอกแรงคุยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
นี่นี่รอรอรอ
เออ
เหี้ยเหี้ยต่อไอ้ทุเรศขยะ
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
แม่งทำได้ มาจัดเลยตอนบูมอ่ะ เอางี้ ไฟเนี้ย เราจะต่อยแบบหมัดรัวหมัดยาวๆ เอาให้แม่งแบบเป๋ในข้างเลย
สรุปเราไม่เล่นอาวุธ
ชนะมาชนะมาเล่นต่อ แพ้มาเล่นต่อ
สวย
เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ มึงทำได้เว้ย วันเนี้ยมึงจะเอาแม่งยาวๆได้เลยเว้ย เอ็มดีสู้ไม่สู้ สวยกันทื่อมัน
สวยสวยสวยเอาไป
เฮ้ยขอขอขอ zero point หน่อย zero point
มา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 นี่มานี่
เลขหนึ่งหกสาม
สู้ เอ็มดีสู้ไม่สู้ สู้
ไอเดมอนอยู่
เฮ้ยเป็นเฮียอะไรเนี่ย ผมไม่ค่อยผมบอกเลยนะ ก็รถมันของไดมอนเฮดเขาจะเอาคืนก็ไม่แปลก มึงไอโคกระบือนี่มึง มึงโคกระบือสมชื่อเลยนะ คนดูไอโคกระบือบอกเนี่ย เดี๋ยวฮัลโหลครับ พี่สอ พี่สออยู่ไหมครับ
หรอครับ
เออผมถามหน่อยครับ
ครับ
คือไดมอนเฮดอ่ะ เขาปล่อยเช่ารถใช่ไหมครับ แล้วรถรถประมูลเขาอะครับ ส่วนตัวไอ้คันรุ่นอะไรนะ แมคลาเรนนะครับ
แม็กลาเรนพี่
แล้วทีเนี้ยบอลเทนอ่ะเขาบอกว่าเขามาขอคืนเลย มันได้เหรอครับ
ระหว่างลี่นี่นะ
ใช่ใช่ผมก็งงว่ามันมันไม่มัวรีบไปหน่อยเหรอครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
อ้าว
อันนี้มันมีมันมี
โดนปรับไหมครับอย่างเงี้ย
กันหรือยังหรือ
คืนแล้วครับ คืนแล้วด้วย
โอเค
ต้องโดนปรับไหมครับเนี่ยต้องโดนนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสภาจัดการเอง
ปรับเกมครับ
สภาถามก็จบจะถามทำไมคนเม้นอ่านบ้างไอควาย
เดี๋ยวผมต้องไปไป
ผมก็อยากเห็นว่าโดนปรับจริงหรือเปล่าเนาะ แบงค์มาดู
เรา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 มี
หลักฐานเหรอ
อะไรไหม
อ่าอ่าหลักฐานฟังฟังฟังหกเจ็ดห้าหนึ่งเบอร์เนี้ยของบอลเทนลองโทรถามเลยครับหกเจ็ดห้าหนึ่ง
ขอละเลิกหันอ่านเม้นเม้มเม้มหน่อยพวกกูเข้าใจไม่ต้องอ่านบ่อย
ครับรู้แล้ว
มันไม่มีหลักฐานเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมต้องไปดู
ก็เนี่ยของแก๊งเนี่ยเขาอยู่ในแก๊งบอลเทนเนี่ยลองโทรไปเขามาขอคืน
ก็คนที่เช่าเขาโดนเอาคืน
เออ
อันนี้ผม
มันเป็นหลักฐาน
แจ้งเราแจ้งเราเฉยๆว่าผม
โอ้อะเนี่ยเจ้าคนในแก๊งบอลเทนยังบอกเลยเนี่ย
หรอครับได้ยินไหมครับอันนี้ บี ที ใช่ไหมอ่าอันนี้ผมอยากถามหน่อยเรื่องเรื่องอะไรเช่ารถรถประมูลส่วนตัวเนี่ยเรื่อง DMH
เขามาเอาคืนใช่ไหมถามเลยครับ
อ่าอันนี้เขา อ่ะ DMH เขามาขอรถคืนเหรอครับ ระหว่างรีตอนนี้ใช่ไหม
พี่ต้องรีบๆนะพี่ผมว่า
ก็สายฟ้าสายฟ้าก็เป็นพยานได้ครับ เพราะว่าสายฟ้าเห็นเห็นน้องบอกอยู่ครับว่า
อืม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 แล้วตอนนี้ตอนนี้เราคืนไปหรือยังหรือว่า
เขาเขาคืนไปแล้ว ว่าไง ตีไหนตีไหน
พี่
ตีไหนกัน
พี่ได้แมปไหม
ตีตีไหนกันฮัลโหลตีไหนกันไอ้แบ็คพูดต่อดิ
ธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่พี่ธนาคารใหญ่แล้วตรงไปพี่แลนดำนะทางมาผับเหลือง วาง อี เอ็ม พี แล้วพี่เห็นปะ
เพื่อนเราซ้ำใครอยู่อ่ะ ลงแล้วยังไงบัส
เอานะหลัง
ไม่ฟังกูฟังกูฟังกูลงลงต้องลงเป็นขโยง ต้องลงเป็นขโยง อย่าให้มันลงก่อน ลงเลยลงเลยลงเลย ลงเลยปืนสามลงเลยโอ้ยเย็ดแม่
เอาศพเพื่อนเราไปนะ
กูแคส
พี่ต๊อดพี่ต๊อดมาส่งเพื่อนเราไปพี่
ปืนปืนมันแท็กฟ้านะหลังไฟเรา
ไล่นะเล่นไปเลยเล่นไปเลยกูทำไล่
ไประวัง zero point ข้างหลัง
โอ้ย
มาดิมึงดันมาดิดันมาอีกดิ
กูชุบกูชุบ
ดัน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 
กูชุบเพื่อนกูชุบเพื่อนอยู่
ข้างหลัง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 
เอาศพไปเลย
ฮัลโหลฮัลโหลเอ็มดีเอ็มดีดันขึ้นไปเอ็มดีดันขึ้นไปสวยสวยสวย
เล่นให้ตัวหลังเล่นให้ตอนเล่นให้
มึงนี่มึนจังวะไอเฮียนนทกต้องให้ค่อยบอกตลอดเป็นควายหรอ
เอาสไปเอาสไปเอาสไปเออเอาสไปค่อยๆเล่น
เพื่อนออกหน่อย
ฮัลโหลมัน
สวย
ไปเพื่อนไปดิ แล้วกูตากูลืมดูหลัง
ต่อพูดต่อพูดต่อเดี๋ยวพูดต่อเดี๋ยวกระเป๋ากระเป๋าเอ็มดีตรงกลางพูดต่อกระเป๋าเอ็มดีตรงกลางเรื่องกลางเรื่องกลาง
กระจอกไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เดือนที่ผ่านเลยคุย
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
อย่างฟรี
เฮ้ยมาเอาศพเอาศพหลังบ้านเอาศพหลังบ้าน
เล่นก่อนเล่นเล่นไปไปบอกเพื่อนมาข้างหลังดิไปบอกเพื่อนมาข้างหลังไปไป
ไฟมาเล่นตรงกลางไฟมาเล่นตรงกลางไฟเยอะไปมาเล่นตรงกลางไฟ
เขาไม่ไม่เอาเพื่อนอ่ะไปโดนลุม
ไอพี่นิกาไอพี่นิกา
มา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 เพื่อนมามา
โอ้คุยกันอย่างดีเออมาเอาศพหน่อยไหวพี่ป่ะ
เล่นกลางไฟไปเล่นกลางไฟ
เฮ้ยกูอยู่ข้างบน
มาด้วยมาด้วยมาด้วยพี่มาด้วยพี่มาด้วยรอรอรอใจ
กูอยู่ข้างบน
เพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเพื่อน
กูอยู่ข้างบนไอ้เหี้ย
มันเกิดนะ
โอ้แล้วกูอยู่ข้างบน
ชุบนะมาชุบนะมาชุบนะ
เออ
สวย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 ตายหนึ่งตายหนึ่ง
บาสบาส
ต้องยัดต้องยัดต้องยัด มันเกิดไหมไม่รู้นะมันเกิดไหมไม่รู้นะ
ข้างหลังไปข้างหน้าข้างหลังข้างหลังไปข้างหน้าข้างหลังไปข้างหน้าข้างหลังไปข้างหน้าพี่
โหไปเติมตรงกลางเพื่อนเติมตรงกลางหน่อย
ไปไปไปกลับขึ้นไปกลับขึ้นไปงั้นอ่ะกลับขึ้นไปกลับขึ้นไป
เอาเหี้ยนี่ดิเอา
ฟังตามดิฟัง
เพื่อนมาลีเอาเพื่อนมาลีเอาเพื่อนมาลี
กระจอกอะไรคุยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
พี่ลี
เติมตรงกลางไปเติมตรงกลางเอา
เติมตรงกลางไปเติมกลางหน่อยเอ็มดี
ยาดีด้วงยากระป๋าดิยาเหี้ยนี่
คุยอะไรทุเรศ
โอ้กูตาย
เหี้ยตอดกระจอกควาย
โอ้ไอ้เหี้ยน่าจะวิ่งหาศพเพื่อน
โง่เลยเหี้ยตอดไอ้
กูขำมาประจักษ์ที่ชาติ
รอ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 นี่นี่รอรอรอ
เออ
จอกเหี้ยเหี้ยตอไอ้ทุเรศขยะ
สวยน้องสวยสวย
มาล้วงดิ โอ้ห่วย กูจะกระโดดออกไม่ได้มันออกไม่ได้เมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยมารีสักคนดิเย็ดแม่ไหวพริบมีปะ ห่วยถ้ามารีมานะกูบอกเลยตรงเนี้ยคือมา
คือพี่แบบว่าทายาทพี่ไม่อยู่ไงบางรามอ่ะพี่เป็นพ่อเขาไง เออพี่สิงพ่อบางรามไง
โอ้ยเฮีย อ๋อไอ้เฮียมึงจะเริ่มจะให้กูไปแจ้งยังไงอ่ะ ผ่านมากเลยเฮีย ดูกันยาวๆแค่นั้นเอง เฮ้ยมันโดนกักข้างหลังเนี่ยมันรู้ไหมเนี่ย มาสักคนดิ โอ้โดนหมดเลยเหรอวะ โอ้
บ้านนี้ปะมันมีศพนะเว้ย ตามมาตามมานี่
ไปไปไปโยนไว้ให้เพื่อน
โอ้โหไหวพริบ
อโลอโลพี่มาเอาศพหน่อยมาเอาศพหน่อยเอ้ยเรียกเพื่อนมา
วางวางดิมึงวางไว้ตรงนี้ดิวางดิวางดิวางดิ
เรียกเพื่อนมาเอาศพหน่อย
โง่
เล่นไม่ชุบเลยเชี่ยนี่เล่นไม่ชุบเลย
เออเย่ผู้ตามอ่ะเล่นไม่ชุบ
ศพมาเอาศพตรงนี้ อย่าเพิ่งป้นอย่าเพิ่ง
วันนี้ขอเสนอตอนนอนเหงาที่เล้าไก่
ไอ้ควยทำแก๊ง
เออ
อย่าเพิ่งป้นอย่าเพิ่งป้นรอเพื่อนเอาเซตศพก่อน
ไอ้เหี้ย
มาเซตก่อนเขาบอก
ชุดนี้เนี่ยตัวตองเนี่ยชุดที่แข่งวันนี้ยังแพ้พวกกูเลยควาย
เด็ด
เห็นพวกมันมีความมั่นใจก็รู้สึกดีอยู่นะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยชุดนี้เนี่ยรวมรวมรวมตัวควายอ่ะรวมตัวควายที่เราจะชนะไอ้เหี้ยรวมตัวควายที่เราจะชนะ
วางแผนอย่างเทพเล่นอย่างควายเสียดายแอดที่
เหี้ย
มึง
ไปก่อนหน้านี้กูไม่ได้ใช้ของเหี้ยอะไรยาว
อะไรเป็นอะไรเอดีที่มึงเป็นอะไร
ศูนย์ไอ้เหี้ยคุย
เหี้ยคุย
ใจจัดเลยคุยเอ้ย
คุย
ไงไอ้เหี้ยไฟเต็ม
ได้ใจหรอได้ใจหรอไอ้เหี้ยคนน้อยกว่าสู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยโง่
จ่อ
พี่คิมอยู่ไหน
อืม
ไปไปไปรีบทำรีบทำรีบทำอะไรให้เสร็จไป
รถกูอยู่ไหนวะ
เอาศพแล้วพี่เอาศพ
ไปไปไป
ใครใครเอดีไม่เต็มมามามาเอาเอดีตัวนี้หน่อย
มันทำอะไรเนี่ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ป่วยจักไปตรงไหนกันหมดแยกเล่นไปหมดเลย
ศพดีถือศพเดี๋ยวแม่งแล้วเดี๋ยวใครนั่งข้างกูไปถือ
มันไปอยู่ในรูกันทำอะไรวะพวกเราอะตอนแรกอะรูขวามืออะ
ตัวไหนโดน
เฮ้ยในวอลใครไม่มีศพแบบมาเอานะ
ไอ้พวกนี้มันไม่ได้ครึ่งที่กูแม้แต่คนเดียว กูบอกเลยพี่ตั้ม
เว้ยเล่นเล่นยังผิดกฎอยู่เลยไอ้เฮียทุเรศไอ้เฮีย
ศพเหลือเยอะมาเอาหน่อยมาเอาหน่อยเหลือเหลือเต็มเลยเหลือเต็มเลย มีศพยังมีศพยังไปเอาไปลงไปเอาลง
เราไปอยู่กันในรูเกินเว้ยเมื่อกี้น่ะเห็นปะ
นี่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 เมาตรงนี้เมาตรงนี้นี่เต็มเลยข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองศพเมาเมา
ที่จะชุบมาแม่งอะ
ไปเอาไปเอาเพื่อนเพื่อนเอาแล้วนะสองศพอ่ะเพื่อนเอาแล้ว
กูดูย้อนดูดิมันโดนตรงไหนวะโอ้ยมันดันมันขึ้นมาสูงเลยน่ะเห็นปะ
โอ้คุยไม่มีคุยเลยเลยเหี้ยจน
มันทะลุมาอยู่ในวงไฟเราอะ
เดี๋ยวพี่กระทงนี้ปล้นได้ใช่ปะ
เห็นปะเราก็อยู่แต่อยู่แต่ข้างหลังบ้านโอ้ไอ้เหี้ยแต่ไอ้บัสนะเมื่อกี้ผมเห็นมันยืนนิ่งโดนเมะเลยนะโอ้ตายแม่งอยู่ข้างหลังเลยอะได้ไหวเหี้ยไม่เป็นไรเอาใหม่ไปเล่นกันยาวๆชอบอย่างนี้แหละ
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้นายเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้ร้อย